สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพากย์การ์ตูนเรื่องสาวน้อยมนตานะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย แม่คะ พ่อคะ ว่าไงจ๊ะ หืม จริงๆแล้วหนูเป็นสาวน้อยมนตาค่ะ ลูก เขาว่ายังไงนะพ่อ นี่ลูกละเมออยู่หรือเปล่า รีบกินข้าวซะ จะได้ไปโรงเรียน ปีนี้ลูกต้องสอบเข้ามหาลัย แต่ทำไมดูไม่สบายใจและกังวลซะเหลือเกิน <laughs> หนูไม่ได้โกหกนะ ดูนี่นะคะ เว วือ วิ่ง แวบหรือปิ้ง ชิง ฮึบ มันเป็นเรื่องจริง กึก ค่ะ อันนี้แค่เป็นบทนำนะคะ เดี๋ยวดูตอนต่อไปเลยค่ะ ตอนที่หนึ่งค่ะ นักเรียนรุ่นใหม่จิตใจแจ่มใส โรงเรียนมัธยม โดดัก เดือนมีนาคม เอ๋ ข้อความกลุ่มไหนเปิดดูหน่อยสิ ข้อความร่วมมืออีกครั้งเกี่ยวกับเรื่องน่าสลดใจที่เกิดขึ้นเมื่อปีก่อน ในชั้นม หกทับเจ็ด น้องสาวของ เรื่องน่าสลดใจเมื่อปีก่อน อ้าว ใช่เรื่องนั้นหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ เห็นลงข่าวด้วย เธอแต่งตัวแปลกๆ ตอนที่กระโดดตึกลงมาด้วย นักเรียนม หก ที่ฆ่าตัวตายหลังสอบเข้ามหาลัย น้องสาวเธอก็อยู่โรงเรียนนี้ ปีนี้น่าจะอยู่ม หก แล้วล่ะ โอ้โห โหดร้ายจัง ฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลย แหม ก็เธอเพิ่งย้ายกลับมาปีนี้นี่จ๊ะ จะรู้ได้ไง มีคนพบศพเธอในตอนเช้า แถมยังสวมชุดแปลกๆ ก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาไง อาจจะเป็นเรื่องผลการเรียนแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ตัวน้องสาวคงจะทำใจยากเอาการ เพราะงั้นช่วยจับตาดูเธอหน่อยละกัน เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านี้แหละ อืม คลิก นี่เธอหรือ ฮานยอลึม นักเรียนชั้นม หกทับเจ็ด ตอนอยู่อนุบาลฉันคิดว่าพอขึ้นชั้นประถมโลกคงจะกว้างไกลขึ้นอีกเยอะ พออยู่ชั้นประถม ฉันคิดว่าโลกคงจะกว้างไกลขึ้นไปอีกถ้าได้ใส่เครื่องแบบนักเรียนมัธยม ตอนนี้ฉันสวมเครื่องแบบอยู่นะ จัก ฮันยอลืมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก วันนี้ปลาทองตายอีกตัวแล้วหรือ ตุ้มปุ้มป่อง หัน ใครรับผิดชอบเรื่องล้างตู้ปลาอ่ะ ฉันเห็นปลาในตู้นี้ตายมาสามตัวแล้วนะ เออ แง่ละไม่มีใครสนหรอกก็เอามาตั้งไว้ซักมุมใต้บันไดนี่นะ หืม แขวะ แขวะ เปาะ จึงจึงกำ หยุดกินเพื่อนแกสักที เหลือแต่ตับไตไส้พุงเท่านั้นเองแต่ก็ยังดีกว่าถูกกินทั้งตัว ตอนที่หนึ่งเด็กดีกับซากปลาทอง ตึกตึกตึก ดีจ้ากินข้าวเช้าหรือยัง สวัสดีค่ะอาจารย์โทมัส อะไรนะอ๋อปลาค่ะ โอ้ไม่เธอกินปลาเป็นอาหารเช้าอีกแล้ว หนูเปล่ากินมันสักหน่อย แถมกินดิบๆด้วยลูกเธอเป็นแม่ครัวซูชิใช่ไหม เขาไม่กินไอ้ตัวกันตัวนี้กันนะ ฉันรู้ว่าเขากินกันยังไงเธอกินดิบๆสินะ โปรตีนเพียบเชียวนะนี่มันอาหารที่ไหน โกรมโอ้ย อะ พลักตี้ อะแผล งมงามเย่แล้ว ครูสอนชีววิทยา ย้ายพอดีผมมีประชุมด่วน นี่จะรีบไปไหนยะ หนูหนูเสียใจค่ะ ค่ะที่ทำเสื้อครูเปื้อน เออหนูขอโทษจริงๆหนูไม่ทันเห็นว่าครูอยู่ตรงนี้ เธอทำให้นี่ตก เดี๋ยวครูเก็บให้นะ วันหลังก็เดินดูทางหน่อยสิ เออนี่มัน เครื่องในปลาทองนี่นะ คุณพระ หนูเปล่าทำนะคะ มันมีตู้ปลาอยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วปลาทองมันตายตัวหนึ่งค่ะ หนูก็เลยจะเอามันไปฝัง ควันหนีดีฟอ โอเค แม่ ฮานยอลืมเธอเป็นเด็กดี หือ เออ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 ขอบคุณค่ะ หือ ครูสอนชีวะรู้ชื่อเราได้ไงเนี่ย ได้เป็นครูประจำชั้นเราซะหน่อย อาจไม่ใช่เรื่องแปลกมั้ง เหตุการณ์เมื่อปีก่อนที่สร้างความแตกตื่น ทุกคนคงรู้กันหมดแล้ว ดีที่ไม่ถูกทำโทษฐานทำเสื้อครูเปื้อน สู่สุคตินะ ทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ อ้ออาลัน หลุมศพเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะปลาทองในตู้ปลาตายแต่ไม่มีใครสนใจเลยอ้อ ครูสอนชีวะเก็บปลาให้หรือ จ้ะคิดว่าจะซวยซะแล้วแต่ครูกลับไม่ว่าอะไร เขาไม่ได้โหดเหมือนที่เห็นหรอกนะฮิฮิ เธอนี่น่าชื่นชมจริงๆคีบปลาขึ้นมาแถมยังอุตส่าห์ฝังมันอีก เป็นคนดีจังเลยนะ ฉันมองเห็น กางเกงในเธอด้วย อะว่าไงนะ กิ้งกองกิ้งกอง ระฆังดังละเข้าห้องเรียนกันเถอะ วันนี้มีคนชมฉันว่าเป็นคนดีสองคนเนี่ย อืมฉันเป็นคนดีหรือ เย่ฉันเป็นเด็กดี หนูรู้สึกเสียใจกับเจ้าปลาทองมากเลยอะค่ะก็เลยช่วยฝังมัน พระเจ้าสมัยนี้ หาเด็กนักเรียนดีๆง่ายสักที่ไหน รางวัลความประพฤติดีงามจ้า เชิญมาเข้ามหาวิทยาลัยของเราในฐานะนักเรียนตัวอย่าง โฮโฮโฮขอบพระคุณมากค่ะ เออฝันไปเหอะ จ๋อย ฉันไม่ได้ทำเพราะเป็นคนดีนะฉันแค่ไม่อยากเห็นปลาตายลอยตุ้มป่องอยู่อย่างนั้น มันน่าดูสักที่ไหนอีกอย่าง ต้องมาโรงเรียนทุกวันมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน บุ้มบุ้ม ทุกครั้งที่เห็นปลาทองนั่น มันทำให้ฉันนึกถึงบางสิ่ง ถูกจับขังในตู้ใบเล็กๆ พยายามที่จะมีชีวิตรอด คนอ่อนแอเป็นเหยื่อของคนแข็งแกร่งกว่า ทำให้ฉุกคิดถึงเหตุการณ์ที่คุ้นชิน นี่ ใครนอนหลับน่ะ ปลุกหน่อยสิ โอ๊ะ นั่นฮันยอลืมใช่ไหม งั้นปล่อยให้นอนต่อเถอะ ดุกดิกดุกดิก แก๊ก แก๊ก เอ๊ะเอ๋ เหี่ยว ตาแห้งจังเลย กี่โมงแล้วนะ <gasps> ตีสามแล้ว กุกกักกุกกักกรี๊ด โยก นี่มันอะไรกัน ตีสามแล้วมืดตึ๊ดตื้อเออเออเออขนลุกกุกกักกุกกัก มืดตื้อเลย แย่จัง ตึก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 ถ้าประตูทางออกแล้วจะทำยังไงดีตึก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 เล็กตึงตึงว้าย ไอเสียงเอียดอาร์ตบ้านี่มันอะไรนะใครก็ได้ช่วยเปิดไฟทีเหอะ โรงเรียนในตอนกลางคืนน่ากลัวกว่าที่คิดไว้เยอะ แสงไฟ ตึกตึงตึงเพราะในความมืดเราไม่มีทางรู้ว่าจะเจอกับอะไร ขอโทษค่ะ ขออ๋อไม่ใช่แค่ในความมืดเท่านั้นขออ๋อโทษนะคะ โรงเรียนไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ค่ะ ก็มีสิ่งเหนือความคาดหมายได้เสมอ ติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะบ๊ายบาย